เออดูอย่างนั้น ไม่ได้เป็นเว้ย ไปกันเป็นหมู่คณะอย่างนี้แหละ
สีแดงทำอะไร
อะไรไวๆนะ
อะไรเหรอ
เออมันเข้าไป
ผมเจอศพอยู่ในห้องเมื่อกี้ผมไม่เห็นใครเลยนะ
สีแดงทำอะไรอ้าวเราไม่ได้เป็นคน report เหรอ
ผมไม่เห็นศพอ่ะไอ้ผมไม่เห็นใครแล้วมีเมื่อกี้มีบิวด้วยเหรอ
มีเมื่อกี้เราเห็นเลือดกระฉูดเราคิดว่าตัวเองเป็นคนรายงานแต่มันขึ้นสีแดงรายงานเราก็เลยบอ
อืม
อืม
กว่าสีแดงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
คุณบิวเอาจริงๆผมอยากจะเก็บเอาไว้อะแต่ว่าผมมือลั่นกดอะโอ้เสียดายมากเลย
อ้าว
อ้าว
จะส่งห้องไหนอะครับ
อ้าวสารภาพเฉย
เดี๋ยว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 คุณสารภาพเลยเหรอ
ไม่ผมหมายถึงอะผมจะเก็บคุณบิวเอาไว้ให้คุณบิวอะฆ่าต่อไป
<chuckles>
เอ้า
ใช่
อะไรไม่ได้เป็น
เอาจริงๆขอโทษงั้นตอนนี้เดี๋ยว ผมโหวตคุณบิวไปก่อนนะเดี๋ยวตาหน้าไม่เป็นไรนะคุณบิวคุณบิวไว้
อะไรไม่ได้เป็น
<chuckles>
คุณนั่นแหละ
ไปนะใช่ใช่ใช่
ผมเชื่อน้องบิวนะ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่เชื่อน้องบิวเชื่อน้องบิวเชื่อ
อืม
โอเค
ถ้าเชื่อน้องบิว
ไม่รู้โหวตกลับก็เกียร์สีเลือดกระฉูด
เชื่อน้องบิว
ใช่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 เชื่อน้องบิวเชื่อน้องบิว
เลือดกระฉูด
เอ้าเชื่อจริงด้วยนะก็บ้าแล้ว
<chuckles>
อ้าว
เอ้า
อ้าว
ก็คุณเหมือนสารภาพเลยเมื่อกี้บอกว่าจะเก็บไว้ก่อนน่ะ แต่มือกดลั่นนะ
ผมอะหมายถึงว่าผมจะให้คุณบิวอะฆ่าไปเรื่อยผมอาจจะเป็นพยานให้คุณบิว
เออ โอ้โห
เอ้า
ไปสามสหาย <chuckles> อุ้ย
เอ้าฆ่าแล้วชนะเลยเหรอ
โอ้โหไม่น่าเลย
ไม่งั้นฆ่านานแล้วเนี่ย
พี่ทำไมต้องฆ่าด้วยอ่ะเราอุตส่าห์วิ่งเล่นด้วยกันตั้งนาน เราอุตส่าห์วิ่งเล่นอยู่ด้วยกันน่ะพี่ฆ่าได้ลงคอ
ไม่แล้วสีชมพูกับสีส้มเขาว่างอะไม่ทำ quest มันเดินวนกับผมอะ
ถ้าเป็นรอบเนี้ยจะไม่ฆ่าใครเลย
คุณเขาฆ่าผมนะ
<chuckles> ตามใครดีนะน้องบิวไม่น่าไว้ใจแล้วอะ คุณบิว อย่าฆ่าเรา 2 6 3 อ้าว
เดี๋ยวเอาแต่ต้นเลยเหรอพี่
มีอ้าว
สองศพเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว
พี่จูนเราปลอดภัยกันแล้ว
เรา 2 คนไม่ใช่แล้วล่ะ
เราปลอดภัยแล้วบอกเลย
ผมอยู่อะไรเมื่อ
ขวาล่างนะห้องนั่นอะ
กี้ใครอยู่ตรงไหนกันบ้างฮะ
อยู่ห้องแก้
ไอห้อง
เมื่อกี
สัญญา
พยาบาล
้
กำลังแก้
ห้องพยาบาล
สีชมพูกับสีน้ำตาลอยู่ O2
ห้องแก้สัญญาขวาล่างจ้า
แพ็คคู่อ่ะทั้งคู่เลยอยู่ไอตรงห้องพยาบาลที่เดินออกมาทางซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ศพอยู่ที่ไหน?
เมื่อกี้พี่จูนบอกว่าอยู่กับใครนะ
เดี๋ยวนะ
อยู่กับน้อง
พี่จูนอยู่
อยู่
บิว
กับบิวปะ
กับสีน้ำตาลสีน้ำตาลกับสีชมพูอยู่ด้วยกัน
ใช่ ยิงปิ้วๆ
ม
อยู่ห้อง O2
ันพุ ไปด้วยกันไม่ได้นะมันพุไปด้วยกันไม่ได้ ต้องเจ
แป๊บนึง
อใครล่าสุดอะ
ก็เจอสีชมพูนี่แหละ
ไม่เจอเลยนะ เราอยู่ด้วยกัน 2 คน
ไม่นอกนั่นแหละอยู่ด้วยกันสองคนอ่ะมีเจอใครไหมระหว่างทางไม่เจอเลยใช่ไหม
ไม่เจอเพราะว่ายังไม่ทันเดินไปไหนเลย
ไม่อะพอ เริ่มปุ๊บก็แยกเข้าไปยิงปิ้ว ๆ เลย
ใช่พี่จูนยิงปิ้วๆส่วนนี้ดาวน์โหลดศพอยู่ตรงไหนนะ
โอเคอันนี้ผมแค่ ครับผม
ขออีกรอบได้ไหม
อ่า อยู่ที่มีเตียงอะห้องพยาบาลปะ
เมดเบย์ใช่ไหม
ข้างล่างไอที่สแกนไอที่สแกนอะที่
ใช่ครับใช่
อ
สแกนอะ
ใช่
ืม
โอเคโอเคโอเค
อ่า นี่ผมยืนยันให้ว่าสีเหลืองตอนที่เดินมาเขายังอยู่ตรงที่กดปุ่มอันนี้ผมเห็นที่ผมเห็นนะ
อา
อ้าวสีเหลืองหลุดถ้างั้นก็เหลือสีแดงกับสีขาวสิสีขาวอยู่กับใครนะ
ไปแล้ว อา
อยู่กับสีแดง
อุ๊ย
อ้าวงั้นก็คู่ดิ
ผมอยู่กับสีแดงผมอยู่กับสี
เวลา
อุ้ยพอดี
แดง
เอาสีแดงก่อนละ
เลยเนี่ย
เฮ้ยผมอยู่กับสีขาวเฮ้ย
กัน
อ่ะประจวบเหมาะเลยครับ
ทำไมไม่สงสัยพี่จูนบ้างอ่ะพี่จูนแน่
อ้าว
ก็พี่จูนอยู่กับหนูไง
ก็เราปิ้ว ๆอะ
ๆนั่นไงพี่จูนอยู่กับพี่บิวไงจูนอยู่กับบิวจิวอยู่กับบูนไปเลยทุกคน
<chuckles>
พี่จูนเราอยู่ด้วยกันนะหนูวิ่งตามเลยนะ
ไม่ เราแค่ลงท่อ
เดี๋ยวพี่อย่าพูดพี่ไม่ได้ลงท่อพี่ไม่มีกุญแจ
อืม น้องบิว เรียบร้อย น้องบิวหายไปแล้ว โอเค <chuckles> ไป ๆ ๆ ๆ หยอกเล่น หยอกเล่น ไม่ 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 ๆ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  นี่ ศพช่วยชีวิต
ดีมากที่คุณกด report ไม่งั้นตายยกลำแล้ว
โอ๊ยศพช่วยชีวิต
เขียวเขียวเขียวตาย
ไม่งั้นตาย ถ้างั้นต้องเป็นสีขาวดิเพราะว่าแสดงว่าเราโหวตถูกคน
No ศพ ใช่
ถ้าไม่ใช่สีขาวก็สีน้ำเงิน
ใช่ เพราะเราอยู่กัน 2 คน
ใช่ สีขาวไม่ได้จะพูดไหมคะ
ไม่โหวตน้ำเงินก่อนเหรอ
ไม
ไม่โหวตน้ำเงิน่ก่อน
คุณอยู่ไหนกันสองคนอ่ะ
โอ้
ไม่แน่คุณสองคนก็เป็นก็ได้
เรา เรา ถ้าเราเป็น 2 คนก็ชนะแล้วอะ
ใช่ใช่ถ้าสีน้ำตาลกับสีชมพูเป็นชนะไปแล้วเพราะว่าคนมันเท่ากันเนี่ยสี่คน
อ้าวก็โหวตถูกหนึ่งคนไม่แน่หนึ่งในคุณอาจจะเป็นก็ได้
อะไรโหวตถึงหนึ่งคนก็เมื่อกี้ไงโหวตสีแดงออกไง
วนถูก
เขาผมเชื่อใจคุณนะผม
ขาว
ผมมันเชื่อใจคุณคุณจะเอาใครคุณจะเอาใครผมเชื่อใจคุณแค่นั้นแหละ
เอา เอาผมเอาชมพูผมเอาชมพู
คุณ
อา
คุณจะมาเชื่อใจเขาได้ยังไง
ผมเชื่อใจสีน้ำเงินนะอ้าว
อย่า ไม่ อย่าโหวตเรา
ผมโหวตตามน้ำเงินนะ
ด
เอาเฮ้ย
น่ะ
ู โถเอ
แล้วคุณน่ะคุณเชื่อผิดคนน่ะถ้าสีน้ำตาลกับสีชมพูเป็นตายหันกันเป็นนานแล้ว
้ย ใช
ก็หนึ่งในคุณไงคุณคิดเลย
่
สีขาว
อ่ะอยู่ด้วยกันเลยอ่ะอยู่ด้วยกันเลย
ถ้าสีน้ำเงินตายสมได้
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่นะ เร็วรีบไปแก้ เฮ้ยเจ้าน้ำเงินอย่านะ ไม่นะเจ้าน้ำเงิน ใช่หรือไม่ใช่เจ้าน้ำเงินหรือไม่ ไม่น่าใช่โอเค น้องบิวหายไปไหน ไม่นะเจ้าขาว น้องบิว เหลืออีก3 quest เดี๋ยวเราต้องอยู่ด้วยกันก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฆ่าเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้มั่นใจ เฮ้ย โอเค แน่นอนเจ้าขาวเจ้าขาว เจ้าขาวเดี๋ยวไปห้อง ไปห้องไปห้อง ห้องโหวตเลยห้องโหวตเลย มาจบกันเถอะ
หืม
เจ้าขาวน้องบิวตายอ้าวน้องบิวตายได้ไงวะ
จบ อ้าวทำเป็นไม่รู้
ไม่เราอยู่กับสีน้ำเงินอะ
ผมมาอยู่กับน้ำเงิน
สีขาวมาที่หลังอะเราไปกดไอ้นั้นกับสีน้ำเงินอะแล้วก็ยืนดูสีน้ำเงิน quest ขึ้น
ผม ผมแปะดูข้างบนผมแปะมือข้างบน
อันนั้นน่ะแปะซื้อใจแต่ตาแรกเราแปะกับสีน้ำเงินแล้วน้องบิวอะไม่ได้อยู่กับเรา
ผมมาแปะผมเห็นคุณแปะกันผมก็เลยยืนดู
สีขาวอะไปฆ่าน้องบิวมาแล้วก็เลยวิ่งมาหาเราสีน้ำเงินศพน้องบิวอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เรามั่นใจว่าเป็นสีขาว
งั้นผมโหวต คนที่คิดว่า เป็นแล้วกัน
นี่แหละใช่ ถูกต้อง
คือสีขาว cooldown ยังไม่เสร็จเหรอ
คือ ประมาณ2-3 วิครับแล้วเขากด report เลย
โอ้โห
พี่จูน
ผมช่วยเต็มที่นะช่วยเต็มที่แล้วนะ
พี่จูนเหยียบศพหนูไปอะ
อ้าวเหรอไม่เห็น
เขาขอโทษ
อยู่ตรงหน้าห้องพยาบาล
เขาขอโทษเขาไม่เชื่อ
คือเอางี้ทำไมคือคู่สีชมพูกับสีน้ำตาลก็อยู่ด้วยกันอ่ะผมก็สีขาวก็อยู่ด้วยกันอ่ะทำไมถึงสงสัยผมอ่ะ
อ้าวก็เรา
อืม
อ้าว
มั่นใจไงเสียงเราดังกว่า
แล้วทำไมผมกับแมนตายต้นเกมอีกแล้วอ่ะ ผม
<laughs>
นั่นน่ะสิ
สองคนอีกแล้วอ่ะ
ต้นเกม
นั่นน่ะสิต้นเกมอีกแล้วเหรอ
สีน้ำเงินไปไม่เบามากเลยนะเพิ่มเสียงหน่อย
อ่ะเจอกัน
ไม่นะไปดีกว่า อุ้ย ศพอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
ตายสองเลยเหรอ
สีน้ำเงิน
ผมอยู่กับสีเหลืองครับเมื่อกี้นี้
ศพอยู่ ศพอยู่ห้อง ห้องคาเฟ่เนี่ยแหละห้องตรงกลางเนี่ยแต่มันไม่ได้อยู่ตรงกลางห้องมันอยู่เยื้องไปที่พี่จูนอยู่เมื่อกี้จำได้ป่ะพี่จูนที่มันยิงปิ้วๆอ่ะเมื่อกี้
อืม
มันอยู่ในห้องคาเฟ่กำลังจะไปห้องกิ้วๆอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นตอนที่ผมยิงอืยู่อ่ะผมตอนที่ผมเห็นตอนที่ผมยิงอยู่นะผมเห็นสีน้ำเงิน
อ ม เราวิ่งตามสีน้ำเงินเข้าไปแล้ว
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เปิดก่อนเลย
พอไฟดับอ่ะเราก็วิ่งออกมา
เดี๋ยวนะ
จะเปิดไฟ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปเปิดก็ report ก่อน
ผมฟังจากที่สีแดงพูดแล้ว ผมวิเคราะห์แล้วนะครับ สีชมพูเป็น
ไม่เราไม่ได้เป็น อันเนี้ยเรื่องจริงเราไม่ได้เป็น
ปังเห็นด้วย
เรายังไม่เห็นศพเลยว่าศพอยู่ตรงไหน
สีชมพู
เพราะเรากำลังจะไปเปิดไฟ
ปัง
ไม่ผมรู้สึกเหมือน
วิ่งมาจากข้างบนอ่ะ
ผมรู้สึกเหมือนจูนยิ้มว่ะ
ไม่เราไม่ได้ยิ้ม แต่ อันนี้แล้วแต่เลยนะโหวตก็ได้ เพราะเราไม่ได้เป็น
แต่ผมว่าเรานัวพี่ย่ากันก่อนดีกว่าตอนนี้
ใจเย็น ใจเย็น
ใช่
เหมือนจะว่าหมด
ผมว่ามันใช่
วกมาอย่างนี้
แต่คุณสีแดงอยู่กับใครเมื่อกี้นี้
ผม
สีแดง
อยู่
อยู่ห้อง
ผมเห็นสี
น้ำเงิน
ผมเห็นพี่จูนก่อนไฟดับ แล้วพอผมเข้าหน้ายิงจิ้วๆอ่ะสีชมพูก็หายไปเพราะอาจจะไปแก้
เนี่ย
แล้วสีขาวเดินสีขาวล่ะสีขาว
ใช่กำลังไปแก้ไฟ
สีขาวอยู่ไหนสีขาว
นอกจากผมแล้วสีน้ำเงินอยู่ใกล้ศพที่สุด
อะไร
ผม
เดิน
ต้องเอาออกคนนึงอะตา
ศพอยู่ห้องนั้นเหรอ
จะได้เล่นง่ายอะ
หรือว่าสีน้ำเงินฆ่าสีน้ำเงินฆ่าเสร็จแล้วก็วิ่งวิ่งเป็นสีแดงเหรอ
ผมโหวตคุณยะแน่นอน
โดนโหวตผมเลยครับ ผมเป็นเองครับ
เอาอีกแล้ว โอ้ย
แล้วคุณจะเสีย
ผม สงสัยสีน้ำเงินนะผมสงสัยสีน้ำเงิน
คือเรากำลังวิ่งไปลงท่อ
เอ้า
เดี๋ยว สีแดงเลยบอกสีดำไง
ผมทดสอบผมทดสอบอยากรู้ว่าคุณแมนปกป้องหรือเปล่า
โอ้
เลยบอก
มาเป็นไอ้ต้นเกมด้วยกัน
โดนสงสัยตลอดเลย เดี๋ยว แกล้งยืนบนฝาท่อ มันจะมีคนมาไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบไปแก้ reactor ก่อนนะ แก้ออกซิเจนเอ้าอยู่ห้องนั้นเหรอห้องไหนกันแน่วะเนี่ย ต้องไปแก้ห้องไหน เอ้าไม่ใช่ห้องนี้เหรอ โอ้ตาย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  ตายแล้ว ไม่นะ อ๋อ
คุณแมน แมนทำอะไรอยู่อะ
ผมกดปุ่มอยู่ครับ
คุณแมนยังอยู่บนศพอ่ะคุณแมนรู้ตัว
เฮ้ยไม่ใช่ผม
ผมว่า
ไม่ใช่ผม
คุณแมน
ฮะ
แหมเมื่อกี้ คุณโหวตผมเนี่ยเดี๋ยว คุณสีแดงคุณเมื่อกี้คุณก็โบยสีดำเมื่อกี้แล้วคุณก็โหวตสีน้ำเงินแล้วทีนี้คุณบอกสีชมพูแต่คุณจะโหวตผมใช่ไหม คุณอยากหมาผมไม่รู้เรื่องจริง
ฟัง
โอ้โห
คือเมื่อกี้ผมอยู่กับสีขาวแล้วก็สีชมพูสีชมพูทำท่าเหมือนต่อไฟแล้วก็มีปฏิกิริยาที่ยานจะพังขึ้นมา ผมก็เลยแก้ไอ้ข้างล่างในห้องแอดมินเสร็จสีชมพูอ่ะเหมือนกับเดินขึ้นไปข้างบน จากนั้นอ่ะพอผมแก้เสร็จแล้วโอ้ตรงนั้นอ่ะแล้วอยู่ดีสีชมพูเดินกลับมาทั้งที่ไอ้ข้างบนอ่ะมันยังไม่เสร็จเข้าใจปะ
ไม่
แล้วพอผมเดินไปดูอ่ะสีส้มตาย ตายอยู่ใต้
เฮ้ยเดี๋ยว ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
เรายังไม่ได้ไปเลยเราหลง
สีอะไรสี สีอะไรตาย
สีเหลืองมั้ง
เราอะไปทำ quest ตรงข้างล่าง แล้วพออันเนี้ยเราก็จะไปแก้ แต่เราไม่รู้ว่ามันไปแก้ตรงไหนนึกว่าแก้ในห้องแอดมินก็เลยวิ่งเข้าไป แล้วก็มันไม่ใช่ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไป เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้ว
จากการที่คุณสองคนวิเคราะห์มานะครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งสีเหลืองสงสัยสีชมพูตามเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
ศพอยู่ใต้อยู่O2ข้างบนขวาครับ
ที่ผมกะจะวิ่งขึ้นไปไงเพราะมีแบบกระพริบเนี่ยผมคิดว่าแม่งต้องมีคนฆ่ากันแน่ผมเลยวิ่งขึ้นไป
ใช่คือเมื่อกี้ถ้าผมไม่กด report อ่ะคือตายแล้ว แต่คุณแมนอ่ะคุณแมนแก้ช้ามากคุณแมนเดินมากับสีเหลืองเหรอ
ไม่ถ้าเกิดเราแก้
หน้าจอบังจออยู่เรามองไม่เห็นอยู่แล้วละศพอะแล้วใครฆ่า ถ้าเราแก้อยู่อะ
ใช่
มันก็เป็นไปได้
คือเราลงท่อไป
พี่จูนว่ะ
ได้เราลงท่อ โอเคเลย
สงสัยคุณแมนกับคุณยะว่ะแต่ผมโหวตพี่จูน
แพ้แล้วทุกคน
แกมาฆ่าตะก
bye bye
สีแดงคุณวิเคราะห์ได้สุดยอดมาก วิเคราะห์ได้สุดยอดจริงๆ ไม่ถูกสักอย่าง
ขอบคุณคุณสีแดงจริง
บอก
เอาฮาเราฮา
พายุไม่ได้
เราคอนเทนต์ไงเราคอนเทนต์น่ะ
เอาเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟก่อน อ้าวมีคนเปิดแล้วอะ เดี๋ยวเราด้วย เอาทำ quest กัน
เจอศพตรงไหน
ไม่นะ
เห็นที่จูนเดิน มาต่อไฟ
ไม่นะ
ศพอยู่ห้องไหนห้องไหน
อยู่ห้องไฟอยู่ห้องไฟ
อ้าวอยู่ห้องไฟเหรอ
ทีแรกกูอยู่ห้องไฟเหรอ
งั้นสีเขียว เพราะเรายังไม่ถึงห้องไฟเลยเห็นสีเขียววิ่งออกมา เราก็เลยวิ่ง
ไม่แน่ก็สองคนนั่นแหละ เพราะว่าดูในนั่นน่ะแอดมินอ่ะมันอยู่ในห้องไฟอยู่สามคน
เอ้ยเรายังไม่ได้เข้าไปเลยนะ
สีอะไรอยู่ในห้องไฟมั่งที่น้องจูนเห็นอะ
ไม่เห็นใครเห็นแค่
แต่เดินสวนแค่สีเขียวใช่ไหม
ใช่เรายังไม่ได้เข้า
สีเขียว
อ่ะงั้นสีเขียวตอนแรกห้องใครอยู่ในห้องไฟบ้าง
ผมไปแก้ไฟผมไปแก้ไฟ
อ่ะแล้วตอนนั้นมีใครอยู่กับคุณบ้าง
ที่เห็นมาเห็นสีส้มวิ่งมา แล้วก็สีชมพู
งั้นก็
วิ่งเข้าอยู่ในห้องหรือเพิ่งวิ่งเข้าหรือสวนกันหรือยังไง
ไม่เห็นสีส้ม
ที่วิ่งสวนที่วิ่งสวน
ไม่เรา
แล้วตอนอยู่ในห้องคุณอยู่กับใคร
อยู่กับสีส้ม
เราไม่เห็นสีส้ม
อ้าวสีส้มตายตรงไหนคะ
สีส้มตาย
สีส้มตายห้องไฟจ้าจ้า
ตรงที่แก้ไฟเหรอ หรือหน้าห้อง
ไอ้ตรงนั่นไอ้ตรงเขาเรียกอะไรตรงที่ทำ quest อ่ะ quest ที่มันหมุนนะหมุนติ้วแล้วก็
หลังตู้ไฟใช่ไหม
เรายังไม่ได้เดินเข้าไปเลย เราไม่ได้เดิน
สีเขียวน่าสงสัยนะ
ป้าเห็นสีเขียวแก้เสร็จก็เลยไม่ได้เข้าไปแก้ ก็ออกมาพร้อมกันเลย
อ่ะ
เรายังไม่ได้เข้าถึงห้อง
สีแดงนะครับ
สีแดงเมื่อกี้ตอนก่อนไฟดับเราเห็นสีแดงอยู่แต่หลังไฟดับไม่เห็นนะ
ผมอารมณ์ครับช่วงนี้เหงาตาที่แล้วทำคนตาย ตานี้ก็เลย ขออารมณ์ดีกว่า
ข
เอาโหวตใครครับเอาโหวตใครครับ
ำสีเขียวคิดว่าสีเขียวนะ
ผมไปแก้ไฟแล้วผมก็ไปทำ quest ที่ O2
คุณไป O2 แล้วเหรอ
ลองดู
เมื่อกี้เราอยู่ O2 ไม่มีใครนะ
ผมกำลังวิ่งไปไงกำลังจะวิ่งไป
ก็คุณอยู่ในห้องไฟแล้วคุณเจอสีส้มมาหรือเขาฆ่ามุดท่อปะ
ปางปางเข้าห้องไปด้วยอีกคนนึงปางกำลังจะไปแก้แต่สีเขียว
เนี่ย
อ้าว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 สีเขียวไปแล้วเดี๋ยวสีเหลืองจะตามไปอีกคนหนึ่ง
แก้เสร็จแล้ว ก็เขาอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะ
สีเหลืองนี่ปกป้องสีเขียวนะครับฆาตกรคู่แน่เลย
เอาโหวต
ก็รอดู
คือเราบอกแล้วเราลงท่อเราไม่ได้เดิน
พี่จูนอย่าเป็นคนบ้าตานี้ได้ไหม
จูนพอแล้วพอแล้วตาที่แล้วก็แบบเนี้ย
ก็ตายฟรี
เข้าห้องไม่ได้
สีขาวสีขาว อันนี้ไม่ได้จะให้โหวตสีขาวนะเฮ้ยมีคนตายเพิ่มเหรอ
ไม่มี
หรือโหวตออกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคสีขาวสีขาวเมื่อกี้คุณกดจากห้องแอดมินมาหรือเปล่าถึงเดินมาตรงเนี้ย
ใช่
แสดงว่าสีเหลืองไม่ยอมกด เพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นนานมากแล้ว
สีน้ำตาลก็อยู่ตรงนั้นเขายังไม่ได้มากดเลยปางกดเสร็จแล้วอ่ะ
เมื่อกี้คุณยืนแช่อยู่นะ แช่อยู่สักพักเลยอะแล้วเราก็เดินออกมา
อยู่ไหมมันก็
กับสีน้ำเงิน
ประมาณตั้ง5 ครั้งเปล่า
มันนานอยู่นะ ตัวเลขมี5หรือ6
ห้า
ห้าห้าห้า
หรือ6
ห้าตัวห้าตัว
ป้าเป็นคนกดเองอ่ะ
อ๋อ
เลขอะไร
ไม่ฆาตกรกดได้ฆาตกรกดได้
อ๋อ
เพราะว่ามีคนมา
ทำไมสงสัยเหลืองเหรอเขาอยู่นาน
สงสัยสงสัยเฉยๆสงสัยเฉยๆไม่ต้องโหวตก็ได้
ไม่เขาอยู่นานเหรอ
เหมือน
แค่จะบอกเสียเงิน
ไม่รู้อ่ะ
เขาเพิ่งจะเริ่ม
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
จ้า
เนี่ย ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเจอเธออะแล้วเราก็เจอเธอ แล้วเราก็เดินวิ่งออกหาเธอ แล้วก็เจอเธออีกรอบเขายืนอยู่ตรงนั้นอะนานปะล่ะ
ใจคนอื่นเลยเหรอ ปางคนเดียวเลยเหรอ
yes สงสัยก่อนมันไม่มีคนตาย
ไม่เอาไม่เห็น
ฆาตกรน่ะขยันปิดประตูมากเลยนะเป็นช่างประตูเปล่า
ใช่แล้วเราลงท่อไม่พอเราช่าง
สีแดงเงียบนะ
พี่จูนอีกแล้วอะ
อ้าวไปเปิดอย่างไวตบไม่แก้คุณก็ตรวจกำลังจะมาอ้าว
ผมว่าสีชมพูแน่เลย step ปิดประตูบ่อยๆเราไม่ฆ่าใครอ่ะ
พี่มันยังไม่มีคนตายอย่าเพิ่งโหวตดิอย่าเพิ่งโหวต
เรา
ไม่มีคนตาย
ไม่
เราเป็นช่างประตู
พี่แค่บอกทุกคนว่าพี่สงสัยสีชมพูมาก
เราช่างประตูไงเรากำลังทดสอบประตูการปิด
เนี่ยสีชมพูแกล้งบ้าอีกแล้วอ่ะ
ไม่เชื่อ
ไอ้สีแดงไม่น่าใช่สีแดง
แต่
สีน้ำเงินเห็นเราอยู่
ใช่ใช่
คือ step การเล่นแบบ
step การเล่นใช่
ปิดประตูบ่อยๆเนี่ยสีชมพูอ่ะ
ใช่
แต่อย่าเพิ่งโหวตอย่าเพิ่งโหวตมันยังไม่มีคนตาย
จะบอกว่าการเล่น
สีหนาว
อ๋อใครจะซื้อกับ
งั้น skip ไปก่อน skip ไปก่อนพี่แค่บอกว่าสีชมพู
จะบอกว่าการเล่นอ่ะมันเหมือนมีแบบว่ามันมีชั้นเชิงอยู่เว้ยเดี๋ยวปิดสแกนมือเดี๋ยวปิดประตูเดี๋ยวปิดไฟมันมี step อยู่
คนเทพๆหน่อยอ่ะ
ใช่
ดีไม่ดีอาจจะเป็นสีขาวไม่ก็พี่ยา
สีส้ม
แต่ไม่อันนี้แค่พูดเฉยๆนะหมายถึงจาก step อะแต่เขาอาจจะลอกเลียนแบบก็ได้
เราว่าสีส้ม
ผมสงสัยสีแดง
สีส้มตายแล้ว
อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครพูดสีแดงวะแล้วบอกสงสัยสีแดงหลุด
อ้าวสีแดงโหวตออก
ฆาตกรหลุดชนะแล้ว
เราสงสัยแล้วหลุดเลยวะสีน้ำเงินเห็นเรากำลังจะลงท่ออ่ะ
ใช่
เน็ตอย่างกากเลย
ห้องสุดท้าย ขำทำไมเนี่ย ยะขำสุดท้ายของเรา เรียบร้อย เสร็จ ไม่มีใครไปแก้ไฟ หายไปไหนกันหมด น่าจะอยู่ห้องแก้ไฟ อ้าวไม่มีใครมาแก้ไฟ เอ้า เออ อยู่ไหนกันวะน่ะ
เจอศพตรงไหนคะ
อยู่ไหนกันบ้างครับก่อนไฟดับนะ ก่อนไฟดับ
ก่อนไฟดับเมื่อกี้อยู่ navigation ครับ
อยู่คาเฟ่ค่ะ
เดี๋ยวผมพูให้สีน้ำตาลได้สีน้ำตาลอ่ะเขาเดินออกมาจากห้อง med bay เว้ยเขาสงสัยผมไว้ผมเดินออกมาห้อง med bay
ใช่ก็เลยกลับไปดู
ใช่
อันนั้นคือตอนหลังไฟติดแล้ว
พี่สงสัยสีขาวเว้ยสีขาวเดินเข้าห้อง med bay แล้วออกมาพี่ก็เดินเข้าไปดูว่ามีคนตายเปล่า
ต่อคิวกันสงสัยใช่ไหม
เออ
ก่อนไฟดับ
ตอนเนี้ยเดี๋ยวสีชมพูกับสีเหลืองแล้ว
ก่อนไฟดับนี่
คาเฟ่กำลังจะวิ่งไปหา O2
เดี๋ยวฟังสีขาวก่อนฟังสีขาว
ก่อนไฟดับคุณยะเห็นคุณบิวออกมาจาก med bay ใช่ไหมก่อนไฟดับ
ไม่ใช่อันนั้นหลังไฟดับ
ไม่หลังไฟดับไงผมเห็นคุณไงแล้วผมก็เดินเข้า med bay แล้วผมเดินออกมาแล้วน้องบิวเห็นผมน้องบิวก็เดินเข้าไปตามสงสัยผมตอนนี้สีชมพูกับสีเหลืองแล้วแหละ
ก่อนไฟดับเราอยู่ห้องแอดมินกับสีขาวแล้วเราก็
มีใครอยู่ upper engine ไหม
มันคือตรงไหนอะ
ซ้ายบนก่อนไฟดับ
ฟังอยู่ขวานะคะ
ก่อนไฟดับ
ขวาคือตรงไหนคะ
ฟังอยู่คาเฟ่กำลังจะวิ่งไปขวา
ผมสงสัยสีชมพู
เราอยู่ห้องแอดมิน
แต่หนูสงสัยสีเหลือง
แล้วเราก็ไปยืนอยู่บนฝาท่อ
ก่อนไฟดับอยู่กับผมใช่ไหม
ก่อนไฟดับ
โอเคสีชมพูไม่ได้เป็น
งั้นก็สีเหลืองไง
ทำไมไม่มี
พี่ยาโหวตตัวเองทำไม
ไม่มีใครเชื่อเรา
โหวตตัวเองทำไม
คือเราบอกแล้วว่าเราลงท่อก็ไม่มีใครเชื่อ
ใช่พี่ก็เป็นฆาตกรกับน้องจูน
บอกแล้วว่าสีเหลือง
แต่ปางไม่ได้มุดท่อไปฆ่านะปางยืนรอเลยนะ
ผมอะตามตรงเลยนะผมอะสงสัยสีเขียวกับสีเหลืองแต่ทีแรกแล้วแต่ผมเห็นน้องมันเพิ่งมาเล่นตาแรกเว้ยผมก็เลยไม่อยากโหวต
แล้วพี่ก็สีชมพูจังเลยสีชมพู
มึงก็เลยปล่อยกูเคว้งคว้างนี่นะไอ้ยักษ์มึงนี่
พี่แมนไงพี่แมนคุณจะเสิร์ฟ
ใช่ ใครเก่งๆอ่ะ
นัวอย่างเดียว
ลืมปิดไมค์หรือเปล่าครับเมื่อกี้
คุณยา
เปิดไมค์มา
กำลังใจเปิดไมค์
เมื่อกี้ใครเข้ามาส่องผมเมื่อกี้ใครเข้ามาส่องผม
ครับผมสีแดงเราเข้าไปส่องสีเขียวเมื่อกี้ในอยู่ในห้องขับยาน
โอเคมีคน confirm ให้ผมแล้ว
แต่เห็นว่าไอ้บอกแบบว่าจำสีไม่ได้อีกแล้วกู
ไม่ อันนี้ผมไม่พูดไปกันแล้วนะสีเขียวผมก็ไม่พูดให้เพราะว่าสีเขียวอ่ะเขาเดินลงไปข้างล่างก่อนแป๊บหนึ่งแล้วผมอ่ะไป สับใบไม้อ่ะเอาใบไม้ลงหลุมอ่ะแล้วก็ผมเดินเข้าไปในยานอ่ะก็เจอ
ฟังคน report ก่อนไหมครับฟังคน report ก่อนไหม
สีชมพูป่ะ
สีตัวเอ้ยอะไรวะสีชมพู
สีน้ำตัวสีน้ำตัว
เห็นใครไม่รู้ลงไปคนสุดท้าย
ลงไปไหนเหรอ
นะลงไปข้างล่างอ่ะ
เรายังไม่ได้ลงไปไหนเลยเนี่ยเพิ่ง
อ่ะพี่อยู่ไหน
ไปออกมาที่จุดเริ่มต้นใช่ไหมแล้วก็เดินไปไอ้ตรงที่มันที่ยิงอ่ะแล้วก็ลงมาเจอสีแดง
หรอสีแดงยืนยันได้ปะ
ก็แวบๆครับไม่ได้อยู่กันตลอดนะคือแบบพอมาเจอผมปุ๊บก็กด report ปั๊บเลย
ใช่เพิ่งเจอ
แล้วสีดำอ่ะ
ผมอยู่ห้องซ้ายครับผมกำลังไปห้อง Security อ่ะ
แต่เมื่อกี้ผมเห็นคุณย่าแบบเหมือนกับโผล่ขึ้นมาจากท่อเลย
คุณตาฝาดแล้วแหละสีอื่นหรือเปล่า
ปิง
แล้วสีเหลือง
ตอนต้นเกมก็อยู่กับสีน้ำเงินไงแล้วก็ทำ quest เสร็จก็วิ่งออกมาก่อนห่างกันแค่ไม่กี่วิเองเมื่อกี้
อุ้ยจะหมดเวลาแล้ว ไร
เราทำ quest คู่กันอยู่นะสีน้ำเงินนะ
ไม่มีข้อมูลว่ะ
อ้าวพี่ยะ ไปเฉย
อันนี้ส่วนตัวใช่ไหมเนี่ย
เปล่าขอโทษ
เกมหน้าปังบทสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินบทปัง
พี่ทิ้งทำไมเนี่ย สแกนก่อน ใครไม่ต้องมารู้ไม่ต้องมาเห็น โอเคสแกนเรียบร้อย นี่ แต่เราจะตายกันหมด ไม่นะ เอาแล้วไม่มีใครไปแก้อะ ไม่มีใครไปแก้ ไม่นะ เราจะตายกันหมด
GG easy
ทำไมไม่ไปแก้
อ้าวเมื่อกี้คือแก้กันไม่ทันนะ
ตายโดนฆ่า
ทำไมไม่มีใคร
แล้วนักสืบตายคู่
ไม่ทัน
แอดมินแล้ว
ไม่ทันอ่ะ
ใครไปแก้ข้างบนเลยอ่ะ
ทำไมไม่
ผมเพิ่งไปอ่ะมันไม่ทันจริงๆอ่ะ
ก่อนที่เราจะตายเรายังพูดกับตัวเองอยู่เลยว่าอ๋อจะตายคู่ปะวะ
โอ้โหไม่ได้ คือน้องบิวแบบเป็นคนแล้วกูบอกโอ้ยอ๋อน้องบิวเป็นคนเฮ้ยโล่งแล้วน้องบิวทำ quest ขึ้น กูก็เลยจะทำ quest ขึ้นนั่ง แล้วกูเดินไปปุ๊บกูโดนเลยเรียบร้อย
แล้วจบด้วยนัวสีดำสุดปัง
เขาชอบนัวผมอยู่แล้วฮอกตี้เนี่ยเขาไม่มีอะไรลงที่ผมหมดอะ